โอ้ ตายห่าแล้วกู ยายอ้อย แม่จตุพร นี่นะ ผม <coughs> มีเรื่องขำๆ อยู่เรื่องหนึ่งนะ คือ อันนี้ผม ถ้าไปสะเทือนใจใครก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับ ขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะ ผมนอนกับไอ้น้องสาวไอ้ฉิกอะ น้องสาวไอ้ฉิก ฉิกเชิญยิ้มอะนะ เป็นตลก ไอ้ฉิกเชิญยิ้มเป็นตลกนะ ผมนอนกับเขาครั้งแรกนะ ผมตกใจ ผมตกใจ รู้ว่าตกใจอะไร รู้ว่าตกใจอะไร เอางี้ เอางี้ ใครที่เป็นผู้ชายอยู่ในช่องเนี้ย ยกขาหน้าหน่อย ใครที่เป็นผู้ชายอยู่ในช่องเนี้ยยกขาหน้าหน่อย ไม่เอาผู้หญิงนะ เอาผู้ชาย ผู้ชาย มีใครไหม มีผู้ชายที่แอบฟังอยู่ยกขาหน้าหน่อย อ่ะ เร็วนะครับ เร็วหน่อย ผู้ชาย ผู้ชายยกขาหน้าหน่อยเร็ว ผู้ชาย ผู้ชาย ขอผู้ชาย ขอผู้ชาย มีไหม มีไหม ไม่มีเหรอ มีแต่สาวๆ ทั้งนั้นเลยเหรอที่อยู่ในช่องเนี้ย ไม่มีเหรอ ไม่มีเหรอ ในช่องนี้ต้อง 200 คน ไม่ยก อ้าว มีอยู่หนึ่งละ อ่ะ หนึ่งละ ผู้ชายหนึ่งละ หนึ่งละ มีผู้ชายมีไหม มีไหม ยกขาหน้าหน่อย ยกขาหน้าหน่อยแล้ว ยกขาหน้าหน่อย ขอผู้ชาย ขอผู้ชาย ไม่เอาผู้หญิง ไม่เอาผู้หญิง ขอผู้ชาย ผู้หญิงก็ไม่ได้ ผู้หญิงก็ไม่ได้ <coughs> ไม่ยก ยกไม่ขึ้น <laughs> จะด่าอิดด่าไป ถ้าผิดฟ้อง ถ้าฟ้องก็ลงชื่อตัวเองฟ้องด้วย แต่อย่ามาพาดพิงกู กูบอกแล้วนะ อยากเจอกูแชร์พิกัดมา น้องสาวมึงกูยังไปถึงที่ไอ้ไฟล์ เอา อ่ะ มา ช่วยยกขาหน้าหน่อยผู้ชาย เดี๋ยวจะเล่าเรื่องให้ฟังเรื่องหนึ่ง ครั้งแรกที่ผมไปนอนกับน้องสาวไอ้ฉิกเชิญยิ้มนะ ฉิกเชิญยิ้มอะนะ ครั้งแรกที่ผมไปนอนด้วย คือผู้หญิงเราเนี่ย ก่อนจะนอนเขาจะเข้าห้องน้ำก่อนใช่ไหม อาบน้ำ แล้วพอออกจากห้องน้ำมาเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงทั่วไปนะ ที่เขาเป็นแฟนกันหรือเขาอะไรเงี้ย เขาจะเอาเสื้อผ้าเนี่ย ไปแขวน แขวน แขวน แขวนไว้ตามที่ต่างๆ ใช่ไหม ตามตู้ ตามอะไรของเราเนี่ย ตามราว ตามตู้ ตามนั่น ตามนี่ของเราใช่ไหม แต่ว่าไอ้น้องไอ้ฉิกเล้าเป็ดเนี่ย ไอ้น้องไอ้ฉิกเชิญยิ้มเนี่ย ไม่ได้นินทา เล่าให้ฟังเฉยๆ น้องฉิกเชิญยิ้มเนี่ย เขาจะม้วน ม้วน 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 ม้วนเสื้อมาเป็นกอง <laughs> ม้วนกางเกงกับม้วนเสื้อมาเป็นกอง พับ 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 แปะกองไว้ <laughs> ผมเนี่ย ผมฉุกคิดขึ้นเลย โอ้ มันเหมือนไซไลน์ที่กูเคยเรียกมาเลยนี่หว่า <laughs> ไม่หรอก แอร์กระดึงนิด <laughs> คือเรื่องของเรื่องอ่ะ ไอ้ฉิกเชิญยิ้มเขาบอกว่า มันมี YouTube กะเลียวกะลาด มี YouTube กะเลียวกะลาดคนหนึ่งไปทำน้องสาวเขา เขาโกรธ ยังไม่ได้คิดบัญชีเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมก็นึกขึ้นได้ เอ๊ะ มันใช่คนเดียวกันหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าเราเคยได้อยู่นะอะไรเงี้ย ได้อยู่นะ <laughs> เทวดา คือ <coughs> อย่างนี้ เหมือนอย่างผมนอนกับเมียผมครั้งแรกเนี่ย ก็คือเรามาอยู่ที่บ้านใช่ไหม ก่อนที่เราจะเข้าไปอาบน้ำเนี่ย เมียผมเนี่ยนะ ก่อนจะเข้าอาบน้ำเขาก็เก็บผ้าทุกอย่างเข้าตู้เข้าอะไรต่อมีอะไรเสร็จแล้วก็นุ่งผ้าเช็ดตัวเข้าห้องน้ำใช่ไหม อาบน้ำใช่ป่ะ กับใครก็ช่างนะ ถ้าเป็นเมียของเราเองนะ ที่เราเคยได้มาเป็นเมียนะ เขาก็จะทำกันอย่างนั้นแหละ ก็คือก่อนจะอาบน้ำเขาต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน แล้วก็เอาไปแขวนไว้ตามตู้ตามอะไรต่อมีอะไร เพราะว่าเป็นผัวเมียกันนะ เขาจะไม่ไอ้นั่น ไซไลน์คืออีหยัง บอกหน่อย ช่วยบอกที ก็ไซไลน์ก็คล้ายๆ ข้อยอะแหละ ข้อยก็ไซไลน์ก็คือไม่สังกัดใคร <laughs> ข้อยทำงานไซไลน์นะ ไม่สังกัดใคร <laughs> แต่ว่าไอ้น้องสาวฉีกเชิญยิ้มนี่ไม่ใช่อ่ะ ก็คือเข้าไปทั้งนั้นอ่ะ ทั้งตัว แล้วก็ <laughs> พับก็คือพับเสื้อ พับเสื้อ พับกางเกง เป็นแพ็คอย่างเงี้ย แล้วก็เอามากองไว้ สมองเราจะลื่นปลื้ดขึ้นมาเลย ภาพจำอ่ะ นึกออกไหมนะ ไอ้บ่าวบูโด ไอ้บ่าวบูโด เจ้าเคยมีภาพจำไหมนะ ไอ้บ่าวบูโด เจ้าเคยมีภาพจำไหมว่า <laughs> นะ ไอ้บ่าวบูโด เจ้าเคยมีภาพจำไหมว่าเวลาเจ้าเรียกไซไลน์มาที่ห้องอ่ะ <coughs> เวลาอาบน้ำเนี่ย เขาจะเข้าไปทั้งตัวเลยนะ เขาจะเข้าไปทั้งตัวเลย แม้แต่กระเป๋าหิ้วเนี่ย เขาก็ต้องเอาเข้าไปด้วยในห้องน้ำ นะ มี <laughs> เจ้าจะภาพจำได้ใช่ไหม แล้วขาออกมาเนี่ย เขาก็จะม้วนเอาเสื้อผ้าชุดที่ใส่เนี่ย เอามากองไว้ แล้วกระเป๋าก็วางไว้ข้างๆ นุ่งแต่ผ้าเช็ดตัวออกมา <laughs> ภาพคือ เอ้า เฮ้ย นึกออก